โทมัสนั่นเองค่ะ อ่า นี่เราก็จะเรียงลำดับตามความอาวุโสนะคะ วันนี้สำหรับใครที่รู้ตัวว่าอาวุโสนะคะ สามารถมาเข้าคิวได้เลยนะคะ So for this uh, ceremony, we gonna start uh, the elder to the younger. If you know you are elder, you can come for the light up and join this ceremony too. I will tell everyone how to do. It's easy. Just give them blessing and uh, like uh, binding people with to our bridegroom. ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ญาติๆของเจ้าสาวมีแต่คนสวยๆนะคะ วันนี้ก็ขอเรียงลำดับตามความอาวุโสได้เลยค่ะ ท่านใดน้องๆหนูๆเรียนเชิญได้เลยนะคะ หนุ่มๆเจ้าสาว Yeah, you too. Welcome for you too. Thank you so much, sir. อ่า นี่อีกหนึ่งครอบครัวนะคะ จากต่างประเทศของเราเพื่อนของบ่าวสาวนะคะ เดี๋ยวหยิบเป็นคนละหนึ่งเส้นใช่ไหมคะคุณน้าอ่า ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็สามารถผูกช้าๆได้ทีละท่านก็ได้นะคะหรือเป็นคู่ก็สองท่านก็ได้จะได้เห็นทั้งคู่เลยนะคะ
เป็นงานแต่งริมทะเลนะคะ เล็กๆนี่คือคุณพ่อเจ้าสาว
วันนี้สำหรับใครที่อยากผูกข้อไม้ข้อมือให้บ่าวสาวนะคะ ก็สามารถเดินมาเข้าคิวทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
งานแต่งอยู่ริมทะเลเลยค่ะ ข้างหน้าเป็นชายหาด
<laughs> มีเอาเงินเสียบเป็นกฐินเลยนะคะ
สวยๆ
Okay, you can give that to our bride and groom. Okay, you can do like that too. And give one, get one holy thread. This is called holy thread for the monk and the temple. This is the holy, holy and very good for dignify our bride and groom. เอาละค่ะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะ วันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ผูกข้อไม้ข้อมือนะคะให้กับบ่าวสาวค่ะ
พิธีกรมืออาชีพนะคะคุณปุ๋ย
ขอเรียนเชิญนะ Yes, you can put the money for our bride and groom like this, and you can give them a blessing when you're doing the uh, binding people with. Okay. Okay, very beauty. Okay. Show your face and show your smile. You're very beautiful with Thai traditional dress. Yeah, thank you so much for the good thing. This for your blessing. Thank you so much. โอเคค่ะ นี่ชาวต่างชาติเขาก็เข้าใจอะไรง่ายนะคะ เห็นเราทำอะไรก็เข้ามาได้นี้เลยนะคะ ก็เห็นแล้วก็ทำตามทีละคนก็ได้พี่จะได้รูปสวยๆ โอเค ขอบพระคุณนะคะถ่ายทำเสร็จแล้วก็สามารถทานอาหารกันต่อได้เลยนะคะ วันนี้อาหารอร่อยมากๆ แล้วก็เดี๋ยวมีรอบเที่ยงด้วยเนาะเอาละค่ะ This is the ceremony in Isan style is the mostly delivered by two methods simultaneous with other methods from Buddhist and uh, Bam religion, but this special from our by dance นะคะ วันนี้จริงๆต้องบอกว่าพิธีแบบนี้ต้องเป็นหมอสูตรหรือพราหมณ์นะคะ แต่วันนี้คุณพ่อทำให้เองเลยนะคะศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเพราะคุณพ่อคุณแม่ของเราก็เปรียบเสมือนพระในบ้านนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ใครที่อายุเยอะกว่าพี่บีสามารถพนมมือไหว้ได้นะคะ ส่วนใครอายุน้อยก็พี่บีวางมือสบายได้เลย วันนี้เจ้าสาวของเราสวยหวานมากๆเลยนะคะ เจ้าบ่าวของเราก็ยิ้มแบบสุดๆเลยนะคะ เขาบอกว่ารักเจ้าสาวท่านนี้มากนะคะ วันนี้นะคะพี่บีกับเจ้าบ่าวของเราเนี่ยก็เพียงแค่อยากจะมีภาพแต่งงานเล็กๆนะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นความประทับใจค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีด้วยกันตอนนี้นะคะ มันมากกว่างานแต่งงานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินทุกอย่างนะคะที่เจ้าบ่าวของเราได้ซื้อให้กับเจ้าสาวนะคะ ต้องบอกว่าพอได้พูดคุยกับบ่าวสาวเนี่ยได้รับฟังเรื่องราวดีๆนะคะเรารับรองเลยนะคะ ว่าวันนี้เจอเจ้าบ่าวที่ดีแล้วก็น่ารักมากๆค่ะคุณแม่ค่ะ สุดยอดเลยขอบคุณค่ะคุณพ่อพ่อน่ารักมากๆคุณแม่ก็น่ารักนะคะ วันนี้ก็มาร่วมทำพิธีให้นะคะ ย้ำเลยนะคะ วันนี้ใครเข้ามานะคะ ก็ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดื่มอะไรสามารถสั่งเครื่องดื่มได้นะคะ ที่นี่นะคะ เรามีเครื่องดื่มอร่อยๆค่ะ ชากาแฟโกโก้นะคะ แล้วก็มีข้าวต้มกุ้งตัวใหญ่ๆให้กับทุกท่านด้วยนะคะ รวมถึงค่ะด้านนี้เราจะเริ่มในส่วนของพิธีแรกของเรานั่นก็คือพิธีนะคะผูกข้อไม้ข้อมือค่ะ หรือว่าตามทางอีสานเขาก็จะเรียกว่าบายศรีสู่ขวัญนะคุณแม่เนาะเรียกขวัญนะคะบ่าวสาวของเราก่อนนะคะ เรียกว่าปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็รับสิ่งที่ดีๆจากทุกคนเนาะคุณพ่อเนาะ
นิดๆนะครับพอดีเห็นอยู่บ่ได้มันหมอสูตรนะเพราะมันยากนะครับ
เดี๋ยวหนูไปฟังคุณพ่อให้คุณพ่ออธิบายให้ฟังสักรอบนะคะ
ว่า
<laughs>
วิธีย่อทำย่อนะครับหมอสูตรเพิ่นบ่ได้เอามาจังซี่นะครับอืมก็ทำวิธีย่อเพราะว่าเขาสะดวกคนง่ายนะเพราะมันยากอยู่ไกลนะอยู่มุกดาหารนะ ไม่ได้ไกล เลยเอาเอาคน
หนูเป็นพิธีที่หนูไม่เคยเห็นไงแถวนี้ไม่มี
So say from the real traditional real ceremony is so complicated, it's so hard,
อ๋อ แถวนี้จะไม่มี ใบสีไม่มีอะไรนะ
and uh, and for the ceremony like this, and can can do this because uh, our cousin stay in Mukdahan, so far away from here, but this uh, that will be lead everything.
เขาจะง่ายๆแต่นี่เป็นอะไร ที่สวยนะ อื ม
Yeah, represent them from or ขอบคุณมากนะคุณพ่อค่ะ เก่งมากๆนะคุณพ่อเขาก็นำพิธีให้ทุกอย่างนะคะ เรียบร้อยทุกท่านนะคะ มีใครยังไม่ได้ผูกข้อไม้ข้อมือบ่าวสาวนะคะ มีไหม